สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูสุนารีจิตสุทธิผลนะคะ ครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนวัดช่างเหล็กพิบูลเกียรตินะคะ นักเรียนดูนะคะว่าวันนี้คุณครูจะสอนอะไรแล้วก็ตั้งใจเรียน ถามว่ายากไหมไม่ยาก แต่ เป็นเรื่องใหม่สำหรับนักเรียนนะคะ เรื่องใหม่ๆ อะไรที่เป็นเรื่องใหม่ๆ ก็คงจะต้องตั้งใจนะคะกว่าจะเข้าใจนะ มันไม่ยากนะคะนักเรียนแต่ว่าถ้าไม่ตั้งใจก็คงจะทำไม่ได้เช่นเดียวกัน หรือถ้าทำได้ก็คงจะทำแบบไม่ถูกอะค่ะ นักเรียนดูนะคะ การหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวน จริงๆครูบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่สำหรับป.1 นะคะ เพราะว่าเดิมมันเป็นเนื้อหาของชั้นป.3 นะคะ แต่หลักสูตรปรับใหม่เอามาให้ป.1 เรียนนะเขาคงมีที่มาของเขานะ แต่ว่าคุณครูไม่ค่อยโอเค แต่เอาเถอะนะ หากคุณครูก็สามารถสอนได้ให้นักเรียนเข้าใจ หาวิธีอยู่ว่าจะทำไงให้เข้าใจง่ายสุด เขาบอกการหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนและเติมคำตอบ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจไอ้เส้นยุ่งเหยิงนี่กันก่อน โดยไม่สนใจโจทย์ ดูตรงนี้นะคะ ช่องที่คุณครูกำลังจะขีดให้นี้ มือคุณครูมีอำนาจมากเลยนะคะ จิ้มปุ๊บหายปั๊บนะคะ เปลี่ยนสีสีแดงเลย ช่องเส้นนี้นี่ แดงมากเลยนะคะ ชมพูเลยเนี่ย นักเรียนจะสังเกตว่าช่องพวกนี้ จะถูกแบ่งมาช่องละเท่าๆกัน บนเส้นเส้นหนึ่ง ที่แลดูมีอำนาจมากเลยบนเส้นสีดำแล้วก็เขียนเลขมา 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จะมีเส้นแบบนี้ทุกข้อเลย แล้วก็จะมีเลขแบบนี้ทุกข้อด้วย คือตั้งแต่ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เพราะฉะนั้นคุณครูจะไม่อธิบายเส้นนี้อีกแล้ว นักเรียนต้องทำความเข้าใจในรูปนี้ให้ดีนะคะฟังใหม่นะคะ เส้นนี้จะถูกทำมาเหมือนกันทุกข้อ เราจะเริ่มด้วยตัวเลขที่น่ารักที่สุดคือเลข 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เส้นนี้จะถูกทำมาเหมือนกันทุกข้อครูให้ดูนะคะ มีด้วยกันหลายข้อมากผ่านนะคะ คุณครูจะยังไม่อธิบายอะไรนอกจากให้ดูเส้นนะ เส้นจะเหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันไปคือโจทย์ ตัวนี้ต่างหากที่ทำให้เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ โจทย์มันต่างกัน เอามาดูนะคะ เริ่มดูนะคะ โจทย์บอกว่า 4 ไปดูค่ะ ครูเริ่มต้นที่ 0 เสมอ โค้งไปค่ะ ไปจนถึงเลข 4 ถึงเส้นครูจะโค้งไม่เหมือนกับหนังสือแต่ไปลงที่เลข4เหมือนกันนะคะเวลาที่นักเรียนลากด้วยมือนะเส้นนักเรียนก็จะไม่โค้งและไม่ตรงแบบครูหรอกนะเพียงแต่ว่านักเรียนก็จะลากไปมันจนถึงจุดหมายจนได้ แล้วเขาสั่งให้เราลบไปเท่าไหร่ดูดีๆนะคะ เขาสั่งให้เราเนี่ยลบออกไป3เนี่ยโจทย์เขาสั่ง แปลว่าเรา ต้องทำยังไงคุณครูขอลบอันนี้ออกก่อนนะคะเนื่องจากเส้นมันใหญ่ นักเรียนจะสังเกตว่า เดี๋ยวครูจะเปลี่ยนนะครูจะเปลี่ยนสี เพื่อให้นักเรียนเห็นความแตกต่าง นักเรียนจะเห็นว่าเส้นที่เขาให้เธอมาเนี่ย มันคือโจทย์ที่กำหนดมานี่4เสร็จแล้วเขาบอกว่าให้ลบออกไป3เราจะทำยังไงลบออกไป3นะคะคือนี่คุณครูใช้สีคนละสีนะคะ ครูถอยหลังออกไป3ช่อง1 2 3ดูดีๆนะคะ เห็นไหมคะ ครูถอยหลังไป3ช่องนะคะ1 2 3เพราะฉะนั้นคำตอบ จะอยู่ที่เลข1เพราะนั้น4ลบ3ก็จะเท่ากับ1แล้วมตอบตอบ1ใครยังไม่เข้าใจ ใจเย็นๆนะอ้าวฟังใหม่นะคุณครูจะลบ สิ่งใดที่ทำให้เธอไม่เข้าใจ เธอต้องทำความเข้าใจมันให้เข้าใจ จึงจะเรียกว่าการเรียน สิ่งใดที่ยังไม่เข้าใจมันค้างคาในใจอยู่ต้องดูจนกว่าจะเข้าใจแล้วจึงจะเรียกว่าเข้าใจแล้ว แล้วสิ่งที่นักเรียนเข้าใจแล้วจะเป็นมาตรฐานในการเรียนคณิตศาสตร์ที่ดีในอนาคตของนักเรียน ครูไม่อยากให้เรียนชั้นป.1 เกลียดคณิตศาสตร์ตั้งแต่ยังไม่ได้เรียนเลยนะคะเพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์จะต้องอยู่ในใจนักเรียนนะครูเป็นคนที่ชอบวิชาคณิตศาสตร์มากเพราะมันง่ายแต่ มันต้องเข้าใจก่อนจึงจะง่ายนะคะเอาละดูใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะคุณครูสอนแบบใจเย็นที่สุดในโลกเลย4โจทย์บอก4ก็ลากมาที่4ค่ะ ไม่ต้องมีหัวลูกศรก็ไม่เป็นไร เสร็จแล้วโจทย์บอกว่าลบด้วย3เราก็นับช่องค่ะไม่สนใจตัวเลขนะนับช่อง1 2 3แปลว่า ต้องลากเส้นอีกเส้นหนึ่งแล้วลูกศรมาหยุดที่นี่ ครูขอลบเส้นนี้ก่อนนะคะ แปลว่า เส้นเดิมมันอยู่นี่นะ แปลว่าคุณครูจะต้อง เป็นไงคะ คุณครูใช้สีแดง ครูต้องลากเส้น เนี่ย1ช่อง2ช่อง3ช่อง แปลว่าลากเส้นย้อนกลับมา แล้วมาทิ่มหัวลงที่เลข1แปลว่าคำตอบที่ออกมา4ลบ3จะได้เท่ากับ1คุณครูก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับไปแล้วก็เขียนเลข1อาราบิก แล้วตอบตอบทุกครั้งต้องเป็นเลขไทยเสมอ คุณครูก็ตอบ1ค่ะ ค่ะ คุณครูไปข้อต่อไปแล้วนะคะ หลายรอบแล้วข้อที่1ข้อที่2บอกว่า6นักเรียนจะสังเกตว่าเขาทำมาให้เราแล้วคือเนี่ยลูกศรเริ่มต้นที่6ดูนะคะ คุณครูจะใช้สัญลักษณ์สี่เหลี่ยม
เมื่อกี้ใครโทรมานะ
เสร็จแล้วเขาบอกว่า ลบออกด้วย1
เมื่อกี้ใครโทรมา
ก็ขีดเส้นไปค่ะ1 1เพราะฉะนั้นถามว่านับย้อนมา1ช่องค่ะ เพราะนั้นคำตอบก็จะอยู่ที่
ขายของ
เท่าไหร่คะ5เพราะฉะนั้นก็ตอบค่ะ เท่ากับ5เลขมันเป็นภาษาตากะล็อกนะคะค่ะลบ อะไรไม่ถูกใจก็เขียนใหม่ ลบเขียนใหม่ เพราะฉะนั้นเลขไทยด้านล่างก็ตอบ5ค่ะนักเรียน ผ่านนะคะ ไปดูข้อต่อไป โจทย์บอกว่า9ลบ2นักเรียนจะสังเกตว่าเส้นจะเริ่มต้นที่0เสมอ แล้วก็ไปลงท้ายที่โจทย์สั่งคือ9เขาสั่งอะไร เขาสั่งว่าให้ลบออกไป2ก็ย้อนนับช่องมาค่ะ1 2โยงเส้นกลับมาที่เลขนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบอยู่ที่เท่าไหร่คะ7ตอบ7ค่ะ คุณครูบอกเลยว่าเทคนิคการสอนคณิตนี้ไม่มีใครสอนนะ นอกจากคุณครูนะคะ คนอื่นอาจจะสอนไม่เหมือนครูเลย แต่ครูก็สอนไม่เหมือนคนอื่น แต่รับรองนักเรียนจะเข้าใจและทำมันได้แน่นอน เพราะมันเป็นวิธีการของครูที่ใช้ในการเรียนมาตั้งแต่เด็ก และครูได้คะแนนเลข100เต็มตลอดเลยนะคะ สมัยเด็กๆ ไปดูต่อนะคะ มันเป็นกลยุทธ์ของคุณครูนะคะ เทคนิควิธีการในการเรียนแต่ละคนไม่เหมือนกันนักเรียนดูโจทย์บอกว่า8เริ่มต้นที่0ก็ไปลงท้ายที่8เขาสั่งเราให้เราลบ4เอามาดูกันนะคะ ไม่สนใจตัวเลขค่ะเวลานับ1 2 3 4แสดงว่าเราลากเส้นมาลงที่นี่ เพราะนั้นคำตอบที่เราได้คือเลข4 8ลบ4เท่ากับ4ค่ะ ตอบเลข4ไทยค่ะ ครูเชื่อว่าผู้ปกครองจะเข้าใจสิ่งที่ครูสอนและชัดเจนนะคะ ข้อต่อไปนี้ไม่ทำอะไรมาให้เลย เป็นความท้าทายค่ะ แต่อย่ากลัวในสิ่งที่ยังไม่ได้เริ่มลงมือทำ เริ่มต้นที่0เหมือนเดิมค่ะ เขาสั่งให้5ลบ4โยงเส้นไปถึงเลข5ค่ะ โยงมันลงมาให้ได้ค่ะ ถึงเลข5ใช้ดินสอโยงนะคะ เสร็จแล้วในเมื่อเราจะต้องโยงเส้นเอง คุณครูสุนารีขอใช้สีที่ไม่เหมือนกันเพื่อให้นักเรียนเห็นนะคะ เขาสั่งให้เราลบ4นับไป4ช่องค่ะ ไม่สนใจตัวเลขค่ะ 1 2 3 4โยงเส้นกลับมาค่ะ ที่เลข4ได้คำตอบลงที่เลข1ค่ะ ตอบเท่ากับ1ค่ะ เพราะนั้นคำตอบคือ1ค่ะ ต่อไปนะคะ โจทย์ข้อที่2บอกว่าอะไร 9 ค่ะ 9 จาก0โยงไปหา9เลยค่ะ ต้องเล็งก่อนนะคะว่า9มันอยู่ตรงไหนนะคะ เสร็จแล้วเขาสั่งให้เราลบ3ค่ะ คุณครูใช้สีตรงกันข้าม ครูนับไป3ช่องไม่สนใจตัวเลขค่ะ 1 2 3 โยงเส้นย้อนกลับมาค่ะ เขาสั่งให้เราถอยหลังไป3ช่อง เพราะนั้นคำตอบคือ6ค่ะ เท่ากับ6 เขียนเลขไทย6ค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูเชื่อว่าสิ่งที่คุณครูได้สอนไปอย่างละเอียดจะเข้าไปอยู่ในความทรงจำนึกคิดของนักเรียน แล้วสร้างมโนทัศน์หรือภาพความคิดและสามารถทำ2ข้อที่เหลือได้ด้วยตัวเอง เอาละค่ะ เพราะฉะนั้นหน้านี้คุณครูสุนารีจะติดดาวนะคะ เจอกันเมื่อไหร่ครูขอตรวจนะคะ2ข้อที่เหลือคุณครูจะไม่ทำให้ ให้นักเรียนกับผู้ปกครอง ถ้านักเรียนเข้าใจทำด้วยตัวเองนะคะ ไม่ต้องถามแม่เลย แล้วถ้านักเรียนถูกนักเรียนจะภาคภูมิใจที่สุดในโลก หรือไม่งั้นนักเรียนก็ทำค่ะ แล้วก็ให้ผู้ปกครองช่วยดูให้ว่าถูกไหม ถ้าผู้ปกครองดูแล้วว่าถูกแสดงว่าหนูเข้าใจในสิ่งที่ครูสอน ครูก็จะดีใจมากเลยนะคะ ถึงแม้จะไม่เห็นสีหน้านักเรียนก็ตามนะคะ เอาล่ะ โอเคสำหรับคณิตคลิปนี้คุณครูจะค้างไว้ที่เส้นจำนวนแค่นี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนที่ตั้งใจเรียนทุกคนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ